สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กุ้งพลอยสุดดีใจ ได้เจอลูกสาวน้องวีจิแล้ว ต้องบอกเลยว่าอีกเป็นหนึ่งสาวน้อย ที่ยิ่งโตยิ่งสวยฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพระเอกหนุ่ม หล่อมากความสามารถอย่างหนุ่มศรราม และอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐริน และด้วยความที่น้องวีจิเป็นเด็กน่ารักขี้เล่น และทะเล้นสุดๆทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งแต่ละครั้งที่ศรรามออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากแฟนคลับ และบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียวครับ ล่าสุดกุ้งพลอยได้ออกมาโพสต์คลิป เผยโมเมนต์ที่ขณะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องวีจิ ดูโตเป็นสาวน้อยน่ารักสมวัย เจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ได้รับรางวัลใหญ่ โชคดีส่งท้ายปี หกสี่ ได้กอดลูก หอมลูก แล้วชื่นใจมาก แล้วพ่อก็ได้นำไก่น่ารักมาให้หลานดูอีกครั้ง มีความสุขมาก ผ่านการตรวจ เอ ที เค ก่อนเจอลูกเพื่อความปลอดภัย แอทวิจิเทพิทักษ์ ขอบคุณพี่หนุ่มและพี่ออฟนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ อยากให้น้องวีจิเห็นลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆคงตื่นเต้นน่ารัก ลูกต้องการแม่ จิตใจลูกสำคัญที่สุด สู้ๆเพื่อลูก โอ้ยโอ้ยดีใจด้วยนะคะ น่ารักมากเลยจ้ะ น้องวีจิโตเร็วมาก ใช่วีจิไหมเนี่ย ปกติไม่ซนขนาดนี้ รักนะคนสวยวีจิ เย่เย่ดีใจมากด้วยเลยนะคะ ได้กอดได้ชื่นใจลูกสาวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก ที่งานนี้บรรดาแฟนคลับเห็นแล้ว ก็อดจะยิ้มตามไม่ได้กันเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ